นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG
ท่านผู้ชมที่เคารพครับก็มาถึงคู่เอกของวันนี้ครับนั่นก็คือ ขุนศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับนักมวยทางด้านฝ่ายแดงและก็น้ำเงินก็คือบัวขาว ป.ประมุขครับ ระหว่างนี้ก็มาดูประวัติของคู่มวยไปก่อนนะครับทางด้านบัวขาวเอาเราไปดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนนะครับขุนศึกเพชรสุภาพันธ์เมื่อเช้ามา137 ปอนด์ลด1 ปอนด์นะครับชื่อจริงว่าคุณชำนาญฉิมนอกมาจากอำเภอแก่งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับชกมา72 ครั้ง อายุ 23 ปีครับสุดท้ายนี่ก็ไปแพ้คะแนน3กอเกียรติมนเทพที่เวทีลุมพินีครับคุณประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์ครับหรือว่าเสียบู้นั้นเป็นทั้งผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะผู้ฝึกสอนก็คือสายชนดำเนินเกษมนะครับที่กำลังไหว้ครูอยู่ในท่ายืนนู่นแล้วครับมาดูทางด้านน้ำเงินครับน้ำเงินนั้นบัวขาว ป.ประมุขเมื่อเช้ามา 135.5 ปอนด์ครับ 135 ปอนด์ครึ่งชื่อจริงๆคุณสมบัติบัญชาเมฆมาจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ชกมา 79 ครั้งครับ ปัจจุบันนี้อายุ 21 ปีครั้งสุดท้ายที่ชกก็ชนะน็อกนนทชัยเกียรติวันลบที่เวทีลุมพินีนะครับในยกที่ 3 ผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คนคนเดียวกันครับคุณประมุขโรจนตันหรือว่ากำนันแกครับแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนี้นะครับว่านี่สำหรับบัวขาว ป.ประมุขคนนี้นะครับเป็นนักมวยไทยที่ไหว้ครูได้ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งครับปัจจุบันนี้ วงการมวยไทยของเรานั้นนักมวยที่จะไหว้ครูสวยๆงามๆนั้นก็หายากการไหว้ครูนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกติกาของมวยไทยครับที่นักมวยไทยต้องปฏิบัติครับท่านผู้ชมก่อนจะชกมวยไทยจะต้องมีการไหว้ครูกันก่อน เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปพูดคุยกับทางด้านบัวขาวนะครับคนที่กำลังไหว้ครูอยู่นี้บอกว่าแหม ได้ร่ำเรียนมาจาก มีลูกพี่คนครับชื่อเตี้ยหรือว่าลูกกรอกสอเพลินจิตครับนักมวยปัจจุบันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์อยู่กับค่ายเพชรสุภาพันธ์นะครับคุยกับคุณลูกกรอกเมื่อสักครู่หรือว่าคุณวิชัยเพียซ้ายบอกว่าไปได้วิชาการไหว้ครูมาจากไหนบอกว่านู่นนะครับอดีตนักมวยรุ่นคุณปู่ครับโพวิหกเทียมกำแหงนะครับมารุ่นเมื่อประมาณสัก40 ปีก่อนนู่นผมก็ยังเด็กๆอยู่ครับ เข้าเวทีมา30 ปีนี่ก็ยังไม่ทันแต่ว่านี่เป็นการถ่ายทอดมาครับ ถ้ามวยที่ไหว้นั้นก็จะเริ่มด้วยกราบก่อนเมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วครับก็มาถึงตรงนี้นี่ก็จะเป็นท่าเทพพนมแล้วก็ต่อด้วยพรหมสี่หน้าแหละครับ นี่แหละครับ ลีลาสวยงามแล้วประกอบเข้ากับปี่กลองครับมันก็ มีความไพเราะเพราะพริ้งไปอีกแบบหนึ่งครับ เท่าที่พูดคุยมานี่ในท่ามวยไทยนั้นก็จะมีการต่อเนื่องกันนะครับมันก็เหมือนแม่ไม้มวยไทยแหละครับ จาก เทพพนมพรหมสี่หน้าย่างสามขุมหงเหินพระรามแผงสอนและแต่ละค่ายแต่ละครูมวยก็จะมีชื่อเรียกกันต่างๆนานาครับถ้ายวนทอดแหสาวน้อยประแป้งอะไรก็หลากหลายครับ แต่ว่า บัวขาวนี่ถือได้ว่าเป็น นักมวยที่มีการไหว้ครูที่เรียกว่าถูกแบบถูกต้องทีเดียว จากเทพนมต่อด้วยพรหมสี่หน้าขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของย่างสามขุมครับ ย่างสามขุมเสร็จแล้วก็ตรงนี้บริกรรมคาถาไปด้วย ขึ้นมาด้วยถ้าลีลาหงเหินครับคุณสมิงขาวครับ ชกแต่ละครั้งนี้ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆทุกครั้งนะครับในการไหว้ครู
แม่ถึงจะไหว้ครูนานนะครับแต่ว่าแฟนๆที่ชมของ ลีลาการไหว้ครูของบัวขาวแล้วนี่ต้องชื่นชอบจะเป็นชกที่ลุมพินีแล้วก็ในอดีตที่ผ่านๆมาอย่างกิ่งทองพอรีพ่ายนะครับคุณองอาจครับ
ครับ
ที่เป็นแชมป์ไหว้ครูสวยสมัยอาจารย์เจือจักรสุรักษ์สมัยก่อนแล้วก็ต่อมาก็มีทั้งสกัดเพชรดินดีนะครับซึ่งก็ลีลาการไหว้ครูสวยสดงดงาม แล้วก็มาชั่วโมงนี้นะครับใครจะหนีคนนี้ไม่พ้นเลยก็คือบัวขาว ป.ประมุขนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีคนนะครับนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นยอดมวยแต่ว่าบัวขาวนี่เพิ่งจะ
เป็น นี่นะครับ
เป็นนักมวยไทยที่ไหว้ครูยอดเยี่ยมประจำปีนะครับมา ก็มีการอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับมีการส่งเสริมในเรื่องของการไหว้ครูครับคุณมนพ หอประเสริฐกิจเมื่อกี้มีมากระซิบบอกว่าให้ดูบัวขาวไหว้ครูกันยาวๆเลย
ครับก็สรุปแล้วนี่คุณองอาจครับนักมวยต่างชาติที่มาชกในบ้านเรานี่จะเป็นมวยหญิงหรือมวยชายที่เป็นมวยสมัครเล่นนะครับมวยไทยสมัครเล่นก็ปรากฏว่าเขาจะไหว้ครูสวยสดงดงามเพราะว่าเขาเรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็เรียนการไหว้ครูจากมวยไทยอาจารย์ครูมวยไทยของเราไปด้วยนะครับ
นี่แหละครับ ครับ อันนี้
ฉะนั้นเรื่องนี้ฝากไปยังหัวหน้าคณะนักมวยที่มีนักมวยชกด้วยนะครับในเรื่องการไหว้ครูนี่อย่าเล็งว่ามันไม่ค่อยสำคัญต้องสำคัญนะครับมวยไทยต้องไหว้ครูสวยงามด้วยครับ
ครับอย่างน้อยๆเราก็จะไปถ่ายทอดครับถ่ายทอดให้ต่างประเทศได้รับทราบกันรับรู้ว่านี่นะนี่คือมวยไทยครับจริงๆแล้วเราชื่นชมครับนักมวยไทยโดยเฉพาะนักมวยต่างชาติที่มาชกในเมืองไทยแล้วนี่บางคนบางนี่ไหว้ครูสวยงามมันเขาเรียนเขาศึกษาจริงครับแต่ก็อย่างที่คุณสมิงขาวบอกนะว่า มวยไทยเราบางคนนี่มองข้าม <laughs> โดยเฉพาะหัวหน้าคณะหรือว่าเทรนเนอร์นี่อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญไปเน้นในเรื่องนู่นความแข็งแรงปล้ำตีปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงอะไรทำนองนั้นก็หันกลับมาครับทางเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ก็พยายามที่จะส่งเสริมเหมือนกันเมื่อกี้นี้ย่างสามขุมต่อด้วยหงเหินมานี่แหละครับโอ้โหลีลาถ้า พระรามแผลงสอนนะครับอ้าวสอนลูกแรกถูกไหม นะครับแล้วก็จะมาเรื่องของกวางเหลียวหลังนะครับ นี่ครับหมุนกลับมา ลีลาสวยงามปักหลักสู้ ยืนทำยังไงครับนี่เล็งอยู่ครับ แม่แล้วตัวแกนี่ผิวแกเข้มเนี่ยครับนักมวยจากสำโรงทาบครับ ลีลาท่าไหว้ครูนั้นจะผสมผสานกันนะครับ พระรามแผลงศรแผลงไปแล้วถูกหรือไม่ถูก <laughs> ทางด้านขุนศึกก็ยืนหลบนิดหนึ่งเป้าหมายก็จะอยู่ตรงมุมแดงนั่นแหละครับเอามาลูกศรลูกที่สองปังไปทีหนึ่งถูกไหม แม่ยังไม่แม่นครับ <laughs> ซ้ำ อาจจะซ้ำอีกดอกหนึ่งถอยกลับมาใหม่ ในระหว่างการไหว้ครูนั้นก็จะมีการบริกรรมคาถาอาคมไปด้วยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นมวยไทยนั้นก็คู่กับไสยศาสตร์นะครับ <laughs> แฟนๆก็ปรบมือให้ดอกนี้ไม่พลาดแล้วครับดอกที่3นี่โอ้โหเอาละครับ แผลงศรไปแล้วถูกแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวชกจริงๆนี่ไม่รู้ว่าจะโดนเขาหรือว่าเขาโดนเราก็ต้องลุ้นกันนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วใช่ไหมคุณสมิงขาว
เคยชกกันมวยรอบนะครับปรากฏว่าชก3ยกคุณองอาจครับ
ครับ
ชก3ยกปรากฏว่าบัวขาวเป็นฝ่ายชนะ แบบว่าเบียดเหมือนกันเพราะว่าทำท่าจะเสียเปรียบ
ครับ
แต่ว่า ก็นี่นักมวยเก่านะครับที่มาถอดมงคลให้กับทางขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ก็คือสนั่นเพชรเกียรติเพชรไงคุณองอาจครับ
ครับก็ สนั่นเพชรนี่ก็ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่มีฝีมือดีนะครับ ทางนี้ก็ต้องให้ทางด้านคุณพิมพ์ซอนย่าครับ บรรยายในเรื่องของ ที่ผ่านมาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ Well, what we just saw just now is a beautiful display of what we call Wai Kru, which is a tradition, of course, for all Muay Thai boxers to do. It's a way to concentrate, pay homage. In the olden days, used to be for pay respect for the king, the country, and to the sport itself. So that was beautifully displayed. It's actually taken down from all the boxers ahead in the generation from the same camp. So all the champs in the past have had each and every one of them has had their own special techniques, and it would be taught to him, so that why it was extra long. But anyway, a quick recap here in the red. Khun Suk Pet Supapan, 137 pounds this morning. He lost that 1 pound. He is from Chaiyaphum. He's fought 72 times, won 65 times, lost 5 times, and is tied twice. Currently 23 years old, started boxing when he was 10. Fairly strategic fighter and a right-handed one, right kicks and right punches. Over in the blue corner, where we watched that beautiful display just now, was บัวขาว ป.ประมุข 135 pounds and a half this morning. He's from Surin. He's fought 79 times, won 65 times, lost 12 times, and is tied twice. Currently 21 years old, started fighting when he was 11.
Also a fairly strategic fighter, this one, and the same right kicks and right punches. These two have actually fought before, and the last time Buakaw actually won in the third round. Let's see how they do again in this fight.
มาเริ่มในยกหนึ่งนะครับของคู่เอกวันนี้เป็นมวยเงินแสนเลยนะครับวันนี้ทุกคนต้องจ้องจับตามองทั้งคู่เลย ฝ่ายแดงคือขุนศึกน้ำเงินได้แก่บัวขาวผิวดำสนิทเลยทีเดียวก็คะแนนนิยมเนี่ยรับไปแล้วนะครับคือไหว้ครูสวยสดงดงามแล้วก็คะแนนเมื่อสักครู่นี้ของมวยคู่ที่ผ่านมานะครับให้น้ำเงิน50แต้มทั้ง3ท่านฝ่ายแดงก็47นะครับมาถึงมวยคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงคือขุนศึกน้ำเงิน บัวขาวกรรมการผู้ห้ามคือปิยะเหลงสุดใจนะครับ
พูดถึงรูปร่างครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมายเพียงแต่ว่าเมื่อเช้าน้ำหนักมาทางด้าน ขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ก็ลด1ปอนด์นะครับแต่อย่างไรก็ตามเสี่ยบู้ครับคุณประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์นี่เมื่อตะกี้กระซิบบอกว่ามาไฟนี้เตรียมตัวมาดีเหลือเกินครับในขณะที่ทางด้านบัวขาวมา 135.5 ทีมงานครับแม้ว่าเราไม่เห็นกำนันแกคงจะชมทีวีอยู่ทางบ้านแล้วครับแต่ว่าก็พร้อมครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เข้าวินไปแล้วตัวหนึ่งครับคือสระแก้วปอประมุขไฟนี้ก็ ครั้งที่แล้วชนะมาแล้วด้วย
มาพูดถึงว่าแรกๆนะครับที่ขึ้นมาชกคุณองอาจครับแรกๆในบัวขาวนี่เป็นมวยแค่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพอชกไปแล้วนี่ปรับขึ้นมาตลอดเลยทีเดียวดีวันดีพรุ่งดีวันดีคืนตลอดแล้วก็ครั้งล่าสุดนี่เช็คบิลเลยน็อกนนทชัยเกียรติวัลลภเลยนะครับหมดยกที่หนึ่ง
ครับ
ที่จริงต้องเอาไอ้พวกสามกงสามกอมาบ้างนะ นะ นี่ชนะอีกอะดูแล้ว
ใคร คนนี้เหรอ
พูด
รับประทานอาหารทะเลสดๆกุ้งหอยปูปลาเป็นๆก็เชิญที่นภาลัยซีฟู้ด
หม้อไปยกไหนหม้อ
เพชรเกษม 63 นะครับคืนนี้พบกับแมงปอชนทิชาครับ7 มิถุนาสุนารีราชสีมา 14 ยอดรักสลักใจ 21 วงลอกแสลงและ 28 ยุญาติเยอะครับทุกครั้งมีโชว์ไม่มีชาร์จครับเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดสำรองโต๊ะ 028016354 เครื่องดื่มจุด357แมกนัมพลัสใหม่ฝาแดงชาติที่ต้องลองและยาดองเหล้าตรา9เหรียญซองที่แดงผงที่แดงแผ่นที่แดง9เหรียญครับ
มาต่อกันยก2ของมวยคู่เอกวันนี้นะครับ รายการในวันที่3เพชรยินดีก็มีนนทชัยจะต่อยกับเพชรน้ำเอกแล้วก็ยอดทองพิทักษ์ครูชัยแดงกับศักดิ์มงคลเกียรติสุมาลีแล้วก็ศึกปิดสินชัย วันที่6รายการนี้มีแสนเชิงเล็กกับงาเทาตามมาด้วยมะเฟืองเล็กนะครับกับรักเกียรติเกียรติประพัฒน์ นี่เป็นคู่มวยทั้ง2รายการทั้งวันที่3แล้วก็ในวันที่6บนเวทีคู่เอกวันนี้เงินแสน ฝ่ายแดงขุนศึก บัวขาวผิวคล้ำน้ำเงิน เป็นมวยที่ในช่วงหลังนี่แม่ชกแล้วพัฒนาจริงๆแรกๆมาก็เป็นมวยแข็งแรงเข่าแต่ว่าตอนหลังนี่แม่เรื่องแม่ไม้มวยไทยนี่พกมาเป็นเข่งเลยทีเดียวบัวขาว ป.ประมุขนะครับวันนี้ชกกับขุนศึกเพชรสุภาพันธ์
Well, here in the second bout of the last round, second round of the last bout, excuse me, for today, Khun Suk Pet Supapan in the red and Buakaw Por Pramuk in the blue corner. Now, we said here these two fought before. Buakaw actually won within the third round the last time. Let's see how they go today. And Buakaw here is actually getting much, much better as he fights along. So he's got a few more years to go to prove that he can be the best at this sport.
ครับกรรมการผู้ชี้ขาดก็คือคุณปิยะเหลงสุดใจนะครับบนเวที มวยใหญ่ๆอย่างนี้ต้องดูใจเย็นนิดนึงครับเพราะว่าโอ้โหอาวุธที่ออกนี่หนักครับเพราะฉะนั้นจะให้ประเภทเดินชนบูล้างผลาญ อาจจะ ไม่ตลอดรอดฝั่งนะครับ อย่างไรก็ตามแฟนๆถ้าเผื่อว่าอยากจะดูมวยใหญ่ๆคู่ไหนเนี่ยครับก็แนะนำไปได้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับว่า นักมวยเงินแสนใหญ่ๆที่วันนี้โปรแกรมไม่ค่อยมีแล้วครับแต่ว่าอยากจะดูออกตู้แนะนำกันมาได้เลยนะครับ โอ้โหนี่135 136 ปอนด์เสียงดังสนั่นนี่ครับแข่งเมื่อตะกี้นี้
ตอนนี้ก็มีอยู่ศึกหนึ่ง ในศึก จารุเมืองกับดาวรุ่งชูเจริญนะครับซึ่งจะจัดมวยใหญ่ต่อยกันตลอด บนเวทีตอนนี้ แม่ ขุนศึกนี่ อึดอัดเหมือนกันนะครับชกกับบัวขาวเพราะว่าแกมาหลากหลายจริงๆ ในเรื่องของแม่ไม้มวยไทยนี่เยอะ ขุนศึกจะได้ก็ต้องปล้ำให้เยอะเอาขวาของบัวขาวเตะแล้วพับข้อจับไม่ได้ด้วยนะครับ
ออกอาวุธแรงๆครับ ขุนศึกนั้นได้ในเรื่องของความเก๋าแต่ว่าสดนี่ต้องอยู่น้ำเงินครับหมดยกที่2
มาดูภาพช้าๆนะครับมายกสองเตะขวาดอกนี้นะครับขุนศึกแก้คืนได้แต่ว่าดูความหนักเบาแล้วนี่ แก้คืนได้น้อยกว่ามาต่อยกสาม คู่เอกเงินแสนวันนี้ ขุนศึกแดงน้ำเงินบัวขาว มา ก็ขวาอีกทีหนึ่งขุนศึกต้องบดแล้วนะครับอาศัย เน้นกระดูกลูกหนัก บัวขาวหลากหลายนี่ตั้งกำแพง ในปล้ำบิดรัดล็อกตีได้หรือเปล่า ยังแม่ ยันเลยนะครับ ในนี่ขุนศึก ในจะมีภาษีจะตีได้แค่ไหนขุนศึก บัวขาวแม่แทงลูกนี้ไม่เข้าล็อก รัดหมุนปล้ำ เด้งเหน็บ ยังตีไม่ชัดเจนขุนศึก บัวขาวคอยดึงคอยเหลี่ยม ขุนศึกเหน็บไปเรื่อยนะครับ บัวขาวนี่ยืนมวยมาตั้งโดนเข่าของศึกไปเข่าหนึ่ง เริ่มเบียดตีได้ เตะ ป้องกันไว้ตั้งกำแพงไว้ ขุนศึกต้องในแล้วนะครับตอนนี้ในล้วนๆอ้าวกระชากมา บัวขาวนี่ ชกยากจริงๆ
เตะเมื่อสักครู่นี้
หลากหลายนะครับ
<laughs> เตะเมื่อสักครู่นี้ผ่าหมากเลยนะครับกะตรงๆครับ แต่ว่ายังไม่โดน จังหวะเข่าของขุนศึก เข้าเปรียบกันแล้วนี่เสียเปรียบบัวขาวเยอะดีครับแต่ว่าน้ำหนักดีกว่ามากกว่า แกเข่าประเภทเข่าตีครับเหวี่ยงสะโพกอ้อมมาเอาบัวขาวลีลามาบ้างแล้ว ปล่อยให้แม่ปล่อยให้พี่ทำมาเยอะแล้วขอบ้างมาพร้อมกับเสียงเชียร์เลยครับเข่าแต่ละดอกของบัวขาวเนี่ย โยกเข้าใส่แรงๆครับตี แต่ว่ายังตอนนี้ ยังอ้อมๆอยู่เรียกว่ายังประหยัดไว้ก่อน ปล่อยให้ขุนศึกทำแล้วได้ใจเดี๋ยวไล่ไม่ทันไม่รู้นะ
Now back now to the third round here. ขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ in the red, บัวขาว ป.ประมุข in the blue. Both fighters are very strong today and very well prepared here. ขุนศึก looks very focused indeed, knowing he has to fight with บัวขาว. Buakaw definitely looks very still and on top of it as well.
ต้องลุยแล้วนะครับ ต้องเบียดแล้วขุนศึก เพราะว่า นอกไม่ได้ต้องลุ้นในแล้วอ้าวดันโอ้โหสลับดอกเลย โอ้โหนี่แหละครับเรียนให้ทราบว่าแกพกมาเยอะเลยแม่ไม้มวยไทยของบัวขาว อ้าวกระชากเอ้าขวาอีกทีหนึ่ง ขุนศึก ในล้วนๆยังปล้ำยังตีไม่ได้คุณองอาจครับ
ระยะหลังๆของบัวขาวนี่ก็มีความมั่นใจเยอะขึ้นนะครับในการชกนี่หมดยกที่3เดี๋ยวไปพักกันอีก2นาทีครับ
ยกของมวยคู่เอกวันนี้เป็นมวยที่มาชกแล้ววันนี้แฟนๆนี่ จ้องเลยนะครับ จ้องตาเขม็งเลย เพราะว่าหลุดเหลี่ยมนิดเดียวนี่เป็นแฟนมวยวันนี้แน่นไปทุกมุมเลยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ได้ชมมวยคู่เอกเงินแสนวันนี้ในน้ำหนัก135เศษมาต่อยก4ขุนศึกแดงน้ำเงินบัวขาวป.ประมุข
เอาละครับก็ต้องดูกันเพราะว่าปลายยกที่3นั้นบัวขาวออกแข้งได้จัดจะนะครับ 2-3 ดอกทำเอาขุนศึกนี่สะอึกไปเลยทีเดียวครับ
Fourth round here, ขุนศึกสุภาพันธ์ in เพชรสุภาพันธ์ in the red and บัวขาว ป.ประมุข in the blue. In the first three rounds, they were going fairly equal. Now both of them are trying to fight a little bit further apart because fighting on the inside seems to keep them a little bit equal. So let's see how they go now in the next two rounds.
เล่นกันหนักๆครับทางด้าน บัวขาวไม่ถอยเหมือนกันครับปักหลักอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับดีดแข้งซ้าย แข้งซ้ายเตะใกล้ๆแต่ว่ามารุนแรงครับอ้าวขุนศึกไม่กลัว นักมวยครับชกกันอย่างนี้ต้องหัวใจต้องมาก่อนแล้วครับความเจ็บว่ากันทีหลัง บัวขาวแข้งมาโดนโต้เอาละครับยุ่งเหมือนกันอย่างนี้ประเภทมาไม่กลัวอาวุธด้วยกันทั้งคู่ครับ บัวขาวอายุน้อยกว่า ในขณะที่ขุนศึกครับเก๋าแต่ว่าวันนี้เตรียมมาดีอย่างที่เรียนไปแล้วว่าวันนี้มาเต็มร้อยแล้วครับแถมน้ำหนักตัวนี่มาชกในน้ำหนักสบายๆด้วย ในขณะที่บัวขาวต้องบีบมานิดนึงอ้าวปล่อยแล้วขุนศึกจะได้ใจไหมเดินเบียดข้างซ้ายเบิ้ลโอ้โห โดนขุนศึกโต้เอาละครับความคิดเห็นแตกแยกอีกครั้งแล้วคุณสมิงขาว
มาโอ้โหนี่นะครับ ต้องบทต้องเบียดแล้วประเภทมึงทีกูทีแล้วนะครับคือขุนศึก บัวขาว เกมต้องเข้าแล้วนะครับเกมบีบให้เข้าแล้วบัวขาว เอาซ้ายเอาจับคืน ไม่เอากรรมการปิยะบอกว่าเข็นไม่เอาไถนาไม่ได้
<laughs>
ผิดหลักผิดกฎเกณฑ์เกิน2 ก้าวต้องออกอาวุธบัวขาวโต้คืนอีกโอ้โหชกแล้วเร้าใจจริงๆนะครับ
That was amazing. You can actually see how much the boxers are enjoying this match. There are very equal statistics involved in the two of them. So it's just now who has more tolerance and the speed. We can see Khunsook also throwing in a few very good kicks, which probably threw Buakaw a little bit off guard.
มา เหลือปลายยกที่4เอาขวาอีกทีหนึ่งเอาโต้เอาตัดล่างโอ้โห ทันอกทันใจเลยนะครับมามวยคู่นี้นี่แหละครับสมศักดิ์ศรีของมวยเงินแสนมาชกในศึกเจ้ามวยไทยวันนี้
จังหวะแข้งขวาครับของทางด้านขุนศึกนี่ตอบโต้ได้ดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ตีอีกทีนึงอ้าวหมดยกที่4โอ้โหสนุกแล้วครับยกหน้านี่ อยากจะชมคู่ไหนชกกันนะครับโดยระดับมวยใหญ่ๆนี่ลองแนะนำมาผมว่าทางด้านเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับว่านำมาเสนอกันเพราะว่าเวทีใหญ่ๆทุกวันนี้โอกาสที่จะจัดมวยอย่างนี้มวยค่าตัวเงินแสนก็คงลำบากขึ้นแหละครับเพราะฉะนั้นจะนำมาออกตู้อาจจะลดเพดานค่าตัวลงมาบ้างนิดหน่อยก็จะได้ชมกันนะครับยกสุดท้ายครับเชิญคุณพิมพ์ก่อนครับ
ครับ
Well, this is getting very interesting now. The crowd is actually going mad because we've seen some very good weapons being executed by the both of them. We've seen elbows, knees, kicks, everything possible involved in the Muay Thai weapons here. And it's just a matter of time and tolerance and bad luck.
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ <laughs> กรรมการล้มกลิ้งล้มหงายเป็นอะไรครับ อ๋อ อ้าวโดนนับด้วย <laughs> กรรมการล้มไปเมื่อสักครู่นี้ครับต้องเปลี่ยนตัว โดยกระทันหันนี่เลยครับจังหวะขาน่าจะเป็นหัวเข่านะครับกรรมการปิยะเหลงสุใจนี่เข่าพลิกเลยทีเดียวกรรมการจิรศักดิ์แสงจำหลัดครับโดดขึ้นเวทีไปตอนนี้ธนพัฒน์เสือแก้วก็ต้องมานั่งให้คะแนนครับในช่วง ยกสุดท้ายนี่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ โอ้โห มวยใหญ่ชกกันสนุกนี้กรรมการก็ต้องพร้อมด้วยนะ โอ้โหข้างซ้ายแล้วครับบัวขาวปล่อยให้ทางด้านขุนศึกได้ใจนะครับตอนนี้ละยุ่งเหมือนกันออกอาวุธน้อยไปนิดนึงทางด้านบัวขาวนี่ขุนศึกโต้แข้งซ้ายแข้งขวามานี่ชัดเจนทีเดียววันนี้ไม่ปล้ำตีเข่าคุณสมิงขาวเปลี่ยนแผน การชกเตรียมมาดีทีเดียวครับ
Well, this is so much fun. It's a little bit unfortunate, bad luck that we lost the referee just now, but the fight is still going on. Both of these fighters look like they're having such a great time and are also extra confident as well.
แม่มวยคู่นี้มาถึงปลายยกและบีบหัวใจกรรมการทั้ง3ท่านเลยที่ให้คะแนนวันนี้นะครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่าออกปู่หรือจ่าเอาโต้เอาได้ไหมได้โอ้โห โอ้ลงไปด้วยกันเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับคุณอาจครับ มาเหลือปลายยกนี่ไม่รู้ว่าดูแลให้คะแนนไปด้วยนะครับว่าใครทำ
นี่แหละครับดอกสุดท้ายล่ะใครได้แม่ กรรมการเองก็เหนื่อยครับมวยใหญ่ๆอย่างนี้นี่ขนาดเอากรรมการตัวใหญ่ทั้งคู่แล้วนะครับปิยะเหลงสุดใจนั่นก็ใหญ่ระดับ เฮฟวีเวททีเดียวมาจิรศักดิ์ก็ยังต้องมาหนักทีเดียวต้องช่วยกันครับต้อง save นักมวยบ้าง ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่าตัวเองทำได้ครับทางด้านขุนศึกก็ไม่เข้าบัวขาวก็ไม่เข้า บัวขาวนั้นเท่าที่มองครับยกสุดท้ายนี่ดูจะประหยัดอาวุธไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ทำได้จะแจ้งในขณะที่ขุนศึกเองเดินหน้าวางแข้ง แล้วก็ทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าชัดเจนเหมือนกันครับเอาละครับมา นาทีนี้ลุ้นระทึก อีกไม่หมดยกครับ เอาละครับตอนนี้ต้องดูเหมือนกันว่า ใครจะเป็นผู้ชนะครับชะลอวิเศษชัยยะตรงมุมนี้ แล้วก็ โน่น ชาติน้อยเจริญครับทางโน้นเห็นใครแล้วก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ปรากฏว่าทางด้านบัวขาวปอประมุขครับ กลับมาเป็นฝ่ายชนะคะแนนได้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหฉิวเฉียดเลยนะครับเรียกว่าทำเอากรรมการนี่ เรียกว่าให้คะแนนแบบที่เรียกว่ากดดันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามาปลายยกและชกเสร็จนี่ไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าตอนนี้นะครับก็ผู้แทนจากยาลงเหล้าตรา9เหรียญ2สีแดงผงสีแดงผงสีแดง9เหรียญมอบให้ 3,000 บาทให้กับบัวขาว ป.ประมุขไปนะครับนี่นะครับเป็นคู่เอกในศึกเจ้ามวยไทยวันนี้เป็นมวยเงินล้านเลยนะครับคุณอาจครับ
ครับก็เป็นที่น่าเสียดายครับทางด้านขุนศึกนี่ไล่ขึ้นมาแรงแล้วครับแต่ว่านึกว่าตัวเองจะผ่านกลับไม่ผ่านนะครับอย่างไรก็ตามนี่คือเรื่องของกีฬาครับแพ้ชนะโอกาสที่จะกลับมาเจอกลับมา
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย OG